อ๋อสวัสดีครับผม เดี๋ยวมาทำคลิปหนังควายจี ลำแต่แต่ม่วนขนาด <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ MaxOnTour นะครับ ก็ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอแม่ออนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมากินมาแอ่วอีกหนึ่งร้าน ซึ่งอยู่ในละแวกของที่ทำการอำเภอแม่ออนนะครับก็ห่างประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ ซึ่งสองคลิปก่อนนะผมปาไปที่ไส้อั่วแม่ออนนะครับ แล้วก็วัวย่างหน้าถ้ำนะครับผมซึ่งจะไปอยู่ทิศตะวันตกของของถนนสายหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่วันนี้อยู่ในตัว ตำบลออนกลางนะบ้านออนกลาง ก็เป็นอำเภอแม่ออนเหมือนกันนะครับ ร้านเนี่ยครับก็จะมีหมูจุ่มนะครับมีทั้งชุดละเก้าสิบเก้าบาท หรือว่าเป็นจานละเก้าบาทก็แล้วแต่เพื่อนๆตามสะดวกมีไฮไลท์ตรงไหนครับหนังควายจี
แต่ว่า
ที่เนี่ยครับ เป็นมีหนังควายจีอ่า เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยที่ไหนก็มีหมดอะหนังควายจีก็ถูกครับแต่ที่นี่แบบเหมือนเพื่อนเพราะอย่างครับ มันอยู่ที่ไอ้คนตุบหนังควายนะครับ กล้ามเป็นมัดมัดซิกแพค <laughs> กล้ามปูกล้ามปูมาพิเศษเลยนะครับหนังควายจีที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในว่า ไปจะได้แอบคนตุ๊บหนังควายอ่ะนี่ครับผมก็ตอนนี้เขาก็จะมาดูนะครับนี่หนังควายจีนะครับ อันนี้ก็มาเจอเจ้าของร้านพอดีนะครับผมไอ้นัทครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมนี่ไอ้นัทนะครับเจ้าของร้าน เคยเป็นแรงไปก็จะมาทำโอ้โหรู้จักกันมาหลายปีดีดักแล้วครับนะเคยดูแลลูกค้าดีครับผมที่นี่ก็ฮับเเลี้ยงวันเกิดจัดประชุมอย่างหรือว่า
งานเลี้ยงงานสังสรรค์
งานเลี้ยงงานสังสรรค์นี่นะครับ
ครับ จัดได้ครับ
แต่ที่นี่มีไฮไลท์นะครับเพื่อนๆ หนังควายเนี่ย หนังควายครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปจีกับไฟจีเสร็จแล้วเขามาทำทำอะไรก็ทุบ
เอามาทุบครับผมทุบขูดขูดขูดเออขมเหลามันออก
อ๋อ ทุบแล้วมาขูด
<laughs> ขมเหลา
อ๋อให้มันขมเมามันออก
ที่ดำๆมันออกครับผม
ครับ
เป็นครับ
รสชาติไม่จะเป็นอย่างไรวะนะครับมันมัน
มันก็จะมันๆเหนียวเหนียวนุ่มๆนะ
มันมันเหนียวเหนียวนุ่มๆ
อ่าครับผม
อืม แล้วกินกับน้ำจิ้มอย่างครับนะฮะ
จิ้มครับน้ำจิ้มนี่มันก็จะมีหลายสูตรนะแล้วแต่ว่า
อ๋อ
เราจะเอาสูตรไหนนะครับผมแต่มันแล้วแต่ว่าร้านไหนร้านมันว่าชอบรสชาติแบบไหนตั้งใดนะครับเนาะ
ครับ อ๋อครับ แล้วยังร้านของ
ของผมก็
ไอ้นัทนี่เราใช้น้ำจิ้มสูตรไหนครับนะฮะ
สูตรของผมก็จะเป็นผสมพวกข่า
อืม
พวกข่าหอมแดงหอมขาวครับผมอ่าอ่าน้ำมะขามเปียกแล้วก็ข้าวคั่ว
อ๋อนี่ก็ อ๋อนี่อันนี้มันก็ครับ อ๋อเนี่ยครับเพื่อนๆน้ำจิ้มข่า
ข้นๆนี่นี่ นี่ก็เหนียวเหนียว
นี่ครับ นี่ครับเป็นน้ำจิ้มข่า
เปรี้ยวๆนะครับ ครับแบบนี้
แต่ถ้าเป็นวัวหันวัวย่างเป็นน้ำจิ้มบักแควนนะครับอย่างที่ผมปลามาเปิดไปกินไอ้วัว วัววัวย่างที่หน้าถ้ำเมืองออนนะครับอืม สุดยอดครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูภายในร้านนะครับบรรยากาศภายในไปไปเลยครับผมครับตะกี้เราก็ไปดูตั้งนอกกันครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูภายในบริเวณร้านนะครับ นี่ครับ ทางในนี่ก็จะมีคาราโอเกะสดนะครับอ่านี่ครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปดูภายในกันนะครับผมมี ห้องครัวก็สะอาดสะอ้านดีครับนะครับเป็นสัดเป็นส่วน นี่ครับผมโอ้โห สะอาดมากเลยอันนี้คือมาแบบไม่ได้เตรียมตัวนะอยู่ๆผมก็มาบุกเลยครับนะ <laughs> มาขอขออนุญาตตะกี้แล้วผมก็มาบุกหลังครัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเพื่อนๆนะไว้ใจได้เลยว่าเรื่องความสะอาด เรื่องอาหารเรื่องอย่างนี้ครับเนี่ยครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับนะ หลังครัวนี่สำคัญนะครับดูดูดูนะครับ แสดงว่าทำความสะอาดทุกวันเลยนี่ครับ นี่ครับดูเขียงเนี่ย ซึ่งไอ้นั่นที่ผมเคยเป็นพ่อครัวมาก่อนนะฮะเป็นกุ๊กมาก่อนเนี่ย ผมเห็นเนี่ย ก็คือมันบ่งบอกเลยว่า มีเปิ้นไอ้เจ้าของเนี่ยเปิ้นมีมีมีการจัดระเบียบนะครับ เน้นความสะอาดตั้งแต่หลังร้านจนถึงหน้าร้านจนถึงโต๊ะท่านเลยครับไว้ใจได้นี่ดูครับเป็นสัดเป็นส่วนดีขนาดเลยครับเนี่ยครับนี่ครับ เนี่ย ขายอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือความสะอาดสะอ้านเลยครับ สบายใจได้เลยครับผมอ่า นี่กำลังหุงข้าวน้องกำลังหุงข้าวอยู่ <laughs> นี่ครับไอ้นี่ก็จะเป็นชุดหมูจุ่มชาบูนะครับนะฮะจะใช้แบบแนวนะครับ เตาแก๊สเตาแก๊สนะครับ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นะครับเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ อันนี้เป็นสโตน <laughs> เอ้ครับ อืม บรรยากาศดีเลยครับนะ เดี๋ยวจะทุบที่เองกันนะครับ พอดี น้องที่เปิ้นประจำตำแหน่งเนี่ยเปิ้นยังไม่ถึงเวลามาเตือ เจ้าของร้านก็เลยต้องจัดการให้ก่อนนะครับยังบัตรเปิดร้านลูกค้าก็มาสั่งออเดอร์แล้วครับนะครับ เนี่ย <laughs> อืม ผมยืนอยู่ใกล้ๆนะมันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมของหนังหนังควายเวลามันไหม้อ่ะ คือ มันหอมเลยน้ำลายไหลแล้วเนี่ย <laughs> เออ แต่ผมก็รู้สึกอยากเคยกินในครั้งสองครั้งนะครับเพราะแบบแบบแบบค่อยมีโอกาสที่ว่าจะได้ไปเจอเนี่ย อีถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะแข็งก็ครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อแข็ง
มันต้องกินตอนร้อนๆนะครับ
อ๋อ ต้องต้องรีบกินตอนร้อนๆนะครับเนาะอ๋อนะไอ้เป็นบอกว่าต้องกินทุยลุยไฟ
ครับผม
อ๋อเนี่ยทุยลุยไฟนะครับชื่อมาทุยลุยไฟ นี่ครับผมพอดีก็เจอกับน้องโป่งน้องโป่งรูปหนังควายในตำนานเนี่ยครับผมมีที่เดียวนะครับในแม่ออนเขานะครับตำนาน เปิดมีซิกแพค แต่ผมอ่ะมีวันแพ็ค <laughs> วันแพ็คฮะ
ครับ
นี่ครับผมตอนนี้ยังไม่ได้แปลงร่างด้วย ซ่อนอยู่ในผ้าอยู่นี่นี่น้องโป่ง อาชีพอาหารนะฮะ
ครับ
แล้วกันนะ ไปอยู่ที่ไหนมาครับนะครับ
ไปอยู่ยะลามาครับ
อ๋อยะลา
ครับ แล้วก็พอดีว่ามันไกลบ้านนะครับเนาะมันก็เลยลำบากแล้วก็อยากอยู่ใกล้ครอบครัวอะครับอยากอยู่บ้านมากกว่า
อ๋อ ไกลบ้านนะครับ อ๋อ อ๋อครับอ๋อไปไปไปอยู่ปุ่นเมืองก็ครับนะครับ
ไปอยู่ปุ่นเจ็ดปีไปแล้วครับ
โอ้เจ็ดปีนะฮะ
ครับเจ็ดอันนี้ก็คือลามา
อ๋อนี่ลามาเฉพาะกิจผู้สถานการณ์ก็แบบแบบมีอย่างน่าเป็นห่วงแต่ได้แค่แถวทางปุ่นเนาะ
ครับ อ่ามันก็มีบ้าง
แต่ต้องระแวดระวังครับ
ครับผม ถ้าเมืองเมืองในห้องมกอ่า
อันนี้เป็นหัวซุนแล้วเนี่ย
จี้ อ่าซุนซุนเต้า
ซุนขี้เต้าเนาะ แต่เมื่อมันต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องตุบแล้วเขาต้องคัดแหมกำ
แม่นนะครับ
นะฮะเขาต้องตุบมันต้อง
เดิมๆก็คือ เพิ่นจะใจหนังแห้งเนาะ
อืมแต่เขานี่เป็นหนังสด
มัน ครับหนังสด
หนังสดเนาะอ๋อ
ครับ เพราะว่าถ้า
คือหนังแห้งเนี่ยเขาเก็บได้เมินเลย
เก็บได้เมินครับนั่นสำหรับ
คือยังมันเป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งยังตะกอนมันแบบมีตู้เย็นเนาะ
แม่นนะครับ แม่นแล้วครับ
ตะกอนแบบมีตู้เย็นปกติต้องหลังจากที่ว่าเชือดหรือว่าล้มวัวควายทำไมเป็นควายควายครับ
ครับแม่นแล้วครับ
เสร็จเปิ้นก็จะเอาขึงตากแดดไว้แล้วก็จะเอามาซอยเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับแล้วก็ไปการถนอมอาหาร
ครับ เก็บไว้กินหน้าหนาวเออ
ครับเก็บไว้กินแบบได้เมินๆเลยครับ
อย่างหนังควายนี่ก็ใส่แกงบอนเลยนะครับ
ครับ โอ้แม่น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 
อ่าแม่นนะครับ
แกงบอนหรือว่ายำเนาะเหมือนเหมือนเขายำเนี่ยเนาะ
แกงบอน แม่นนะครับ แม่นนะครับยำหนังควายอ่ะ
อ๋อ ยำแบบเมืองเมืองเพื่อนแบบใส่บักแควนนะครับ
ครับผม ครับ
ใส่บักแควนผักไผ่หอมด้วนนะครับ
แม่นละปิ้งมาบ้าน
นี่ครับผม
ระหว่างเส้นมามาเส้นนี่ก็แวะมาเลย
อ๋อถ้าเกิดอันนี้อยู่บ้านออนกลางตำบลออนกลางนะครับเนาะ
ครับตำบลออนกลางครับ
อ๋อครับ นะครับจึงมีเวลาเห็นประมาณเดือนอยู่นะ
เดินไป
จะได้มาเจอ คนตุ๊บหนังควายในตำนานวันนี้เอาใจทั้งสาวหนึ่งและสาวสองนะครับเอาใจสาวสาวโดยเฉพาะนะครับคลิปนี้นะ <laughs> นะฮะ
ถ้าเผานักๆเนี่ยคือมัน จะไหม้ไหม้แล้วมันจะเหลือเส้นน้อยเดียวเองเอาบางคนมันใจไฟแห้งไงครับบุ้ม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 เนี่ย
อ๋อ เขาเขาก้อยๆเผาอย่างกับไฟแห้งมันจะต่างกันตรงไหนบ้างครับในหนังควายนะ
มันต่างคือมันมันเผามันไหม้โวยอะครับไหม้โวยก็คือไฟบางครั้งเราจะจับอุณหภูมิมันได้ฮะแต่อันนี้ถ้าเขาก่อยๆเผาแต่ว่ามันจ้าหน่อยแต่ว่าอุณหภูมิมันจะเข้าไปในเนื้อก่อยๆเข้าไป
อืม อ๋อครับหนังควายเนี่ยมันมันประมาณไหนมันถึงจะคือว่าลำอร่อยหรือว่าลำแต้ๆเนี่ยมันต้องใช้ประมาณไหนครับ
ครับ อืมมันต้องคนเฒ่ามีเขี้ยวก็กินได้อยู่ครับมาก
แม่นแม่นแม่น
แต่สำหรับบางตีนี่เป็นใจใจเครื่องคัดเนี่ยฮะมันมันจะโวยหน่อยอะ แต่อย่างผมนี่จะคัดออก
อ๋อแม่นแม่นผมเห็นเปิ้นใช้เครื่องหัวหมูอ่ะเห็นเจียน้อยๆอ่ะคัดอ่ะ
ครับ แต่บางทีมันคัดมันแห้งแล้วไหมครับมันมันสะเด็นออกไปเหอะ มันคัดเป็นนักแล้ว
อื ม
แต่อันนี้ก็หมกฟองงามเนี่ยครับ
ครับครับ
นะครับ
อ๋อ
แต่บางคนเปิ่นขายไว้นะครับเนาะเปิ่นบางครั้งลูกค้าเปิ่นนักเนี่ยเปิ่นเปิ่นเปิ่นก็ใจเครื่องหัวหมูมันจะเป็นแค่ เอาคัดแต่พอดีมันจะแห้งพอดีนะ อันนี้สำหรับเส้นยาวๆเนี่ยมันจะหดนะฮะของมันนี่มันหดได้ นะฮะ มันจะคัดมามันจะเป็นสีเลย นะครับ ถ้าตั้งอีสานเปิ่นกับเผาแหมย่างหนึ่งเผามึงเผาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปิ่นจะมาคัด
อ๋อทางอีสานไปก็กินกินเหมือนเฮาไอ้กันเนาะ
กิน กินเหมือนกัน
หนังงัวไอ้รสได้ก็ครับ
หนังงัวนี่ก็ได้ครับแต่ว่าเปิ่นแบบนิยมเหมือนมันเป็นเส้นน้อยมันบาง
แต่ถ้าเป็นหนังหนังวัวนี่จะคือบางกว่านี้เยอะเลยเนาะ
ครับหนังวัวนี่บางครับ
อ๋อ
ตุ้มตุ้มตุ้มเลยครับแต่เนื้อมันจะแบบฟูครับ กรอบนอกนุ่มในครับ
อ่ามกราเนี่ยนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็มีโปรโมชั่นนะนี่พอดีเจอนะครับผม ดีเจนัทนะครับผม เนี่ยบอกว่านี่ครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
เยอะมากเลยครับแต่ถ้าใครจะสั่งเป็นจานก็ได้นะครับเนาะ
นั่น
จานละเก้าบาทถ้าสมมติว่าคนในอยากกินอันนี้ไม่อยากกินอันนี้เขาก็สั่งเป็นจานนะครับ
สามารถที่เราเลือกได้ครับผมคือเราเลือกได้ว่าเราชอบกินอย่างเพิ่มเติมครับ
อ๋อครับผม ครับก็น้ำเก๊กฮวยแล้วครับ
นี่น้ำชา
น้ำชาน้ำชาคือการกินอาหารไม่ต้องกลัวกับน้ำชา
แก้เลี่ยน
<laughs> แค่แค่เรียนแล้วก็นี่ครับผมเพื่อนๆหนังควายนะครับผมอันนี้เส้นละกี่บาทครับเนี่ย
เส้นละสิบห้าครับ
สิบห้าบาทโอ้โหรับรองว่า
อันนี้สำหรับเอาไว้ฝึกกรามให้มันแข็ง
นี่จะ อ๋อครับผมออกกำลังนะครับช่วงนี้สิ้นปีมีโปรโมชั่นอย่างไรนะครับ
ออกกำลัง มีโปรโมชั่นส่วนมากจะเป็นเครื่องดื่มครับ
อ๋อเครื่องดื่มนะครับมีโปรโมชั่นแล้วก็จะมีเห็นแวบๆน้ำน้ำแข็งนี่เนาะโปรแรกเนี่ยนะครับเนี่ยนอกจากไอ้หมูจุ่มหรือว่าหนังควายแล้วยังมีอาหารอย่างอื่น
ครับผม อ่า ครับฟรี ก็ มีอาหารตามสั่งนะส่วนมากก็จะเป็นต้มยำเป็นประเภทยำส่วนมากมีทุกอย่างนะฮะเกือบทุกอย่างมาที่ก็รับรองว่า
อ๋อครับครับ อ๋อครับผม
บ่ผิดหวังนะครับเนาะ
ถ้าใครอยากมาจัดเลี้ยงวันเกิดเนี่ยนะครับผมก็โทรมาได้ครับตามเบอร์โทรที่ผมติดไว้ข้างล่างนี่นะครับผม
ครับ มีดนตรีให้ด้วยครับ
อ๋อฮะ
มีดนตรีมีอาจจะมีดนตรีมีคาราโอเกะอย่างที่ตัวถ้ามีงานจัดเลี้ยง
อ๋อ อืมอ๋อมีคาราโอเกะสดด้วยนะครับหรือว่าใครต้องการจะให้ติดต่อยังโฟกซองหรือว่าดนตรีนี่ก็ติดต่อได้เนาะแต่ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับผมครับก็ซื้อร้านครับผม
โทรมาแจ้งก่อนเขาก็จะกลางวันนี่สามารถเปิดได้ก่อนนะ
กลางวันนี้ตามปกตินะทุกครั้งที่ผ่านมาจะเปิดกลางวันนะแต่พอดีมันไม่ได้มีคนมามาช่วยในงานแต่ว่าต้นปีข้างหน้าไปอาจจะมีเปิดกลางวันไปครับโอกาสหน้ามีแน่ครับผม
อืม อ๋อครับ อ๋อ อ๋อครับผมเพราะว่าผมนี่ก็ติดตามตั้งแต่ร้านเก่าแล้วนะครับตั้งแต่จากนี้ไปก็เป็นประมาณหนึ่งกิโลนะครับแล้วตอนนี้ก็คือแกก็ได้มาทำที่นี่ใหม่ครับนะครับไอ้นัท
ครับ
กับน้องโป่งนะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ให้ แม็กออนทัวร์ได้มาเยี่ยมมาเยือนนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมก็เดี๋ยวเราจะมากินกันตอนมาจิ้มพอครับเนี่ยหน้าหนาวฮ้อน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 
ครับผม ครับผม
แม่นละครับหน้าหนาวเราต้องหาต้มต้มมาทอดนะ
<laughs> เนี่ยอุ่นๆฮ้อนฮ้อน
อร่อยอร่อยที่สุดจำสูตรมาได้ครับ
ครับครับผม อ๋อ
<laughs> สโลแกน
อ๋อสโลแกนเนาะแล้วกี้อย่างก็ควายควายอย่างก็ควายควาย
อ่ะทุยลุยไฟครับ
ทุยลุย
ไฟ
ไฟเมื่อสามคลิปก่อนนะผมไปปิ่นเออควายพาดลาดซุปตีเป้านะครับก๋วยเตี๋ยวควาย <laughs> แต่เนี่ยเป็นทุยลุยไฟครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ
ทุยลุยไฟ
MaxOnTour จะไปเพื่อนไปกินไปแอลที่ในแหมนะครับแต่ช่วงนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอแม่ออนเนี่ยครับผมเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับผมถ้ามีโอกาสไปแวะไหนนะครับผมก็จะพาไปก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม MaxOnTour มามาจิ้มก่อนจิ้มก่อนมาจิ้มโอ้โหนะเดือดบดๆเลยเนี่ย
ครับผม ครับผม
เออเนี่ย
ครับ
อืมกินกินมันมาเลยนะโอ้ยสดฮ้อนๆนี่ลองผิดหวังฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ